ละครชีวิตรักผัวที่ดีคือผัวใหม่ตอนที่สี่ ทวีโชคคะ เพนมีความสุขที่สุดเลยค่ะ วันนี้ เพนไม่กินข้าวทั้งวันยังรู้สึกอิ่มเลยนะคะ ผมก็มีความสุขแล้วก็ดีใจมากที่เห็นเพนมีความสุขนะ ความสุขของเพนกับลูกก็คือความสุขของผม ขอให้ครอบครัวเราอบอุ่นแล้วก็รักกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ผมเองก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจจากคุณไปหาใครซะหน่อย ค่ะ มาญี่ปุ่นแบบนี้อุ่มอิ่มดูมีความสุขมากเลยนะคะ ลูกชอบเลยล่ะ เอาไว้เราค่อยมาอีกนะคะ จ้ะ ผมจะพยายามทำงานเก็บเงิน แล้วก็พาพวกเราทั้งครอบครัวมากันอีกนะ เพนก็จะช่วยคุณทำงานนะคะ เราจะได้เก็บเงินมาเที่ยวด้วยกันได้อีก ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง แค่คุณดูแลบ้านแล้วก็ดูแลอุ่มอิ่มเนี่ยก็เป็นงานหนักมามากแล้ว เอาไว้เรื่องงานนอกบ้านแล้วก็การเก็บเงินเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของผมดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อุ๋มอิ่มอ่ะแกโตแล้วอีกหน่อยก็เข้าโรงเรียน จะให้เพนอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ เพนเหงาค่ะ เดี๋ยวเพนจะมาคิดอีกทีว่าเพนจะทำงานหารายได้อะไรมาช่วยแบ่งเบาคุณได้บ้าง ตามใจเถอะ ถ้าเพนเหงาแล้วก็อยากทำงาน ผมก็ไม่บังคับ เพนน่ะอยากทำงานเก่งๆ ออกไปทำงานนอกบ้านเหมือนสาจังเลยค่ะ สาเขาเป็นคนเก่ง มีความสามารถแล้วก็คล่องตัว นี่เพนก็อยากให้มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของสานะคะ ช่วงนี้สาเขาดูเหงาๆยังไงก็ไม่รู้ ทวีโชคฟังภรรยาพูดแล้ว เขาก็รู้สึกไม่ชอบใจ ไม่อยากให้มีใครเข้ามาในชีวิตของสาริกา ทวีโชค พาลูกเมียกลับบ้าน เขายังไปทำงานกับสาริกาตามปกติ สา ผมซื้อน้ำหอมมาฝากน่ะ เห็นว่าคุณชอบกลิ่นนี้แล้วก็ใช้เป็นประจำ ผมเจอผมก็ซื้อเลย ไปเที่ยวกับครอบครัวยังมีแก่ใจซื้อมาฝากฉันเหรอ ผมก็ต้องซื้อมาฝากคุณอยู่แล้วล่ะ นึกว่าจะหลงลูกหลงเมียจะลืมฉันแล้วซะอีก ทำไม คุณหึงผมเหรอ อย่าบอกนะว่าหึงผมกับเพน ฉันหึงได้ด้วยเหรอ ก็ ทวีโชค ฉันจะมีแฟนแล้วนะ อะไรนะ คุณจะมีแฟนอย่างนั้นเหรอ ฉันว่าฉันไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย ความรู้สึกที่แอบรักผัวเพื่อน แอบลักกินขโมยกิน ฉันไม่แฮปปี้ แล้วก็ไม่อยากอยู่ในความรู้สึกผิดแบบนี้ตลอดไปแล้วอะ ผมขอโทษนะสา ที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกแบบนี้ มันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอก เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรา มันก็เป็นความผิดของฉันด้วย ฉันชอบคุณ ฉันชอบผู้ชายอย่างคุณ ชอบทุกอย่างในตัวคุณ ฉันชอบคุณมากนะทวีโชค ผมเองก็ คุณชอบฉันบ้างไหมคะ ผมชอบคุณ ผมยอมรับ คุณทั้งเก่งทั้งสวย ใครไม่ชอบก็บ้าแล้ว ถ้าฉันมีแฟน คุณจะเสียใจไหม มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะมีแฟน เพราะว่าถึงยังไงผมก็คบคุณเป็นแฟนไม่ได้ ไม่ห่วงฉันเลยเหรอ ยังไงฉันก็เป็นเมียคุณคนหนึ่งนะ ก็ผมไม่มีสิทธิ์จะไปห่วงคุณนี่นา ทั้งคู่ถอนหายใจยาว บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความอึดอัด วันหนึ่ง สาริกาตื่นมาด้วยอาการคลื่นไส้วิงเวียน จึงลุกไปอาเจียนแต่เช้า หมู่นี้เธอรู้สึกว่าตัวเองอาการไม่ปกติ เดี๋ยวคลื่นไส้ เดี๋ยวอาเจียน เดี๋ยวเวียนหัว โอ๊ย อึ อึ อะไรเนี่ย เวียนหัวจัง เวียนหัวปวดหัวไปหมด เกิดอะไรขึ้นกับเรา หรือว่าจะพักผ่อนน้อยเกินไป สาริกาอาเจียนทุกวัน โดยเฉพาะเวลาเช้าและเวลาที่ได้กลิ่นส้มตำ เธอรู้สึกแปลกๆกับร่างกายตัวเอง วันนี้เธอมีนัดไปกินอาหารที่บ้านเพ็ญนภา จึงรีบไปหาเพ็ญนภาที่บ้าน มาพอดีเลยสา วันนี้ฉันทำแกงไตปลาด้วยล่ะ ของชอบของเธอเลยนะ โอ้โห ทำของโปรดของฉันด้วยเหรอ ดีเลย พอฉันรู้ว่าเธอจะมา ฉันก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะทำแกงไตปลาเลยล่ะ เพราะฉันรู้ว่าเป็นของชอบของเธอ เธอนี่มันรู้ใจฉันจริงๆเลยนะ สมแล้วล่ะที่เป็นเพื่อนรักของฉันน่ะ แน่นอนอยู่แล้วล่ะจ้ะ ไม่ว่าเธอจะชอบหรือไม่ชอบอะไร ฉันรู้ใจเธอหมดนั่นแหละ ปะ เราไปทำกับข้าวกัน ทั้งคู่ทำอาหารด้วยกัน แต่พอได้กลิ่นเครื่องเทศ สาริกาก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวขึ้นมาอีกแล้ว โอ๊ย เหม็นน่ะ อะไรของเธออะเพน เหม็นจังเลย อะไรกัน ห้องครัวฉันก็สะอาด ไม่เห็นจะมีอะไรเหม็นเลย เหม็นอะไรของเธอล่ะสาริกา แต่มันเหม็นมากเลยนะ โดยเฉพาะกลิ่นเครื่องแกงของเธออะ เหม็นขึ้นจมูก จนฉันเวียนหัวไปหมดแล้วอะ เวียนหัวเหรอ เอายาหอมไหม เครื่องเทศของฉันก็ปกตินะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด เธอก็เคยมาทำอาหารบ้านฉันบ่อยๆ ไม่รู้สิ ตอนที่เธอทำแกงไตปลา ฉันไม่รู้ด้วยนี่นาว่ามันมีอะไรบ้าง ปกติเธอก็ทำเสร็จแล้วค่อยยกออกไป แต่มันเหม็นมากเลยนะ ไม่คิดว่ามันจะเหม็นขนาดเนี้ย สาริกาไม่พูดอะไรออกมาอีก เอาแต่ขย้อนไปมาเหมือนคนจะอาเจียนอยู่ตลอดเวลา หมู่นี้ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไร ป่วยหนักเป็นโรคมะเร็งหรือโรคอะไรก็ไม่รู้ ฉันเวียนหัวคลื่นไส้ตลอดเลยอะ หรอ แล้วไปหาหมอหรือยัง วันนี้ไปหาหมอไหม ฉันจะไปเป็นเพื่อน แล้วเป็นอาการแบบนี้มานานแล้วหรือยังล่ะ ไม่รู้สิ ฉันรู้สึกว่ามันค่อยๆเป็นน่ะ เพิ่งจะเป็นหนักๆอาทิตย์นี้แหละ ตื่นขึ้นมาปุ๊บ ฉันก็เวียนหัว แล้วก็คลื่นไส้ รู้สึกเหม็นนั่นเหม็นนี่ไปตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไร อุ๊ยหรอ อาการเธอเหมือนฉันตอนท้องเลยนะสา หรือว่าเธอจะท้องกับแฟนเธอ อะไรนะ เธอท้องหรือเปล่า สาริกาใจสั่น ตัวสั่น ถ้าเธอท้องขึ้นมา จะทำยังไง ถ้าฉันท้องขึ้นมา ฉันจะทำยังไงอะเพน ไม่เอาฉันไม่อยากท้อง เธอเองก็โตแล้ว มีแฟนแล้วท้องกับแฟนก็เป็นเรื่องปกติ เธอก็บอกแฟนเธอสิ แฟนฉันเขามีเมียแล้ว อะไรนะ แฟนเธอมีเมียแล้วเหรอ ใช่ เขามีเมียแล้ว ใจฉันบอกเขาได้ยังไงว่าฉันท้อง โธ่เอ้ย แล้วทำไมไปยุ่งกับคนมีครอบครัว เธอสวยเสน่ห์แรง มีผู้ชายมาชอบเธอตั้งมากมาย ก็ฉันรักเขา ความรักมันห้ามกันได้ที่ไหนล่ะ แล้วผู้ชายคนนั้นเขารักเธอไหม ก็น่าจะรัก ฉันมั่นใจว่าเขารักฉัน ฉันมั่นใจ สาริกาย้ำกับเพ็ญนภา แต่ไม่ได้บอกว่าผู้ชายคนนั้นหมายถึงสามีของเพื่อนรักเอง แต่จบลงไปแล้วนะคะ สาริกาท้องขึ้นมาแบบนี้จะทำยังไงล่ะ ติดตามชมคลิปหน้านะคะ